กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลสบายๆนะครับวันนี้เรามาชมบทวิเคราะห์ เป็นฟุตบอลคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพของอังกฤษนะครับ ซึ่งก็เป็น อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของยุงทองลีดยูไนเต็ดจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันเนี่ย เรามาดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มตั้งแต่อาร์เซนอลนะฮะนักเตะที่รับบาดเจ็บนะครับก็จะมีกานิชาก้านะครับคิเลนเทนนี่แล้วก็อเล็กซานดราลากาซัตนะครับ ในด้านของอเล็กซานดราลากาซัตนั้นต้องรอทดสอบความฟิตนะครับแต่สองคนนี้พลาดอย่างแน่นอนนะครับ โดยกานิชาก้าและกิเลนเทนนี่นะครับ ได้รับบาดเจ็บนะครับ ในเกม กลางสัปดาห์นะครับก็เลยทำให้มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยจะต้องหมุนเวียนนะครับ ต้อง ในตำแหน่งกองกลางก็น่าจะเป็น แมสเลนแมสเลนไนท์นะครับที่เป็นตัวสำรองแล้วก็เอลเลนี่นะครับเพราะว่าฟุตบอลถ้วยลีกคัพเนี่ยอาร์เซนอลก็หวังอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าเป็นถ้วยที่ น่าจะมีโอกาสคว้าได้มากที่สุดกว่าถ้วยอื่นๆนะครับ ในส่วนของแนวรุกนะครับจะ รอทดสอบความฟิตนะครับเนื่องจากอเล็กซานเดอร์กษัตริย์นั้นมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ แต่ถ้าหากว่า ไม่พร้อมนะฮะก็จะเป็นหน้าที่ของโอมามิยองนะฮะ ในจำนวนของผู้รักษาประตูนะฮะ น่าจะเป็นโอกาสของเบนเลโน่นะฮะจะมาแทนที่อารอนแรมเดลนะฮะในตำแหน่งมือหนึ่งในบอลถ้วยจะเขาจะเป็นคนรับหน้าที่แทนนะฮะส่วนพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นอารอนแรมเดลตามลำดับนะครับฟุตบอลถ้วยเป็นของเลโน่นะฮะ อ่ะนี่คือความพร้อมของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะเราขยับมาดูทางฝั่งของ อ่าผู้มาเยือนกันบ้างนะครับลีดยูไนเต็ดนะครับนักเตะที่จะ อ่าคาดการณ์ว่าจะไม่ลงสนามนะครับคนแรกก็จะเป็นโรบินโค้ดนะครับคนที่สองเป็นลุคส์อาลินนะครับคนที่สามแพทริกแบมฟอร์ดนะครับ คนที่สี่เป็นราฟินญานะฮะคนที่ห้าคาวินฟิลิปนะครับและ อีกคนหนึ่งก็คือจูเนียร์ฟรีโปซึ่งมีแต่ตัวหนักๆทั้งนั้นเลยตัว ตัวจริงนะฮะที่ขาดไปนะฮะอ่าเรามาดูสภาพทีมกันหน่อยนะฮะ จูเนียร์ฟีโปนะฮะ ก็พลาดเกมกับวูลแฮมตันเนื่องจากได้รับบาดเจ็บนะครับมาก็ ต้องรอดูว่าจะพร้อมลงเล่นไหมนะครับแต่สื่อว่าน่าจะไม่พร้อมนะครับ อ่าใน ตำแหน่งอื่นๆนะฮะนั่นก็คือ อ่า โรบินคอตนะครับ แล้วก็ลุคส์ไอลิงแพทริกแบมฟอร์ดราฟินญาเนี่ย ต่างจะพลาดแน่นอนนะครับไม่ได้เดินทางมากรุงลอนดอนด้วยนะครับอ่าส่วนตำแหน่งอื่นๆนะครับโดยมาเชโลปิเอลซ่าเนี่ยนะครับต้องปรับเปลี่ยนแปลง สิบเอ็ด ตัวจริงของพวกเขานะครับ โดยหวังว่าจะได้คาวินฟิลิปกลับมาลงเล่นนะครับอ่า โดยสื่อนั้นก็คาดการณ์ว่าคือ คาวินฟิลิปเนี่ยไปติดโควิด สิบเก้า นะแล้วอาจจะได้กลับมานะฮะส่วนตำแหน่งอื่นๆนั่นก็คือเอ่อ นักเตะที่ คาดการณ์กันว่าจะได้ลงสนามอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ ไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับในตำแหน่งแนวรุกนะครับอันนี้ต้องซื้อใจมาโชโลปิลซ่าอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของยุงทองอ่ะเรามาดู line up กันหน่อยนะครับ ของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเบนเลโน่นะครับกองหลังสี่คนนะครับ ทางด้านขวานะครับเป็นนูโน่ตาวาเรสนะครับเซนเตอร์นะครับใช้พาโบมาริสนะครับพาโบมารีนะครับ จับคู่กับล็อบโฮดดิ้งนะฮะส่วนขวาสุดนะครับก็จะเป็นอ่าซัวเรสนะครับ เซดริกซัวเรส ขยับมาที่ตรงกลางนะใช้โมเมนต์เอโรนี่นะจับคู่กับแอชลีย์แมลไนท์นะฮะ ขณะที่แผงแนวรุกนะครับ ท่าน ซ้ายนะครับเป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่นะฮะตรงกลางเป็นมาตินโอเดกาดนะครับส่วนขวาสุดน่าจะเป็นโอกาสของนิโคลัสเปเป้นะส่วนหน้าเป้าก็จะเป็น เปอาเอริกโอบามิยองนะครับ นี่คือ line up ของ ทางฝั่งของอาร์เซนอลนะเจ้าบ้านส่วนทางฝั่งของลีดนะครับมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูก็จะเป็นอ่า อิสตันมาเชลนะฮะกองหลังสี่คนนะครับทางด้านขวาเป็นเจมี่ เชสคลิวตันนะครับส่วนเซนเตอร์นั้นนะฮะใช้ คลาสเวลนะฮะชาลีคลาสเวลจับคู่กับ อ่า ปาส ปาสการสตรูสนะครับปาสการสตรูปาสการสตรูนะครับ ปาสการสตราร์ทนะครับ ส่วนซ้ายสุดก็จะเป็นสุดดารัตนะครับส่วนตรงกลางนะฮะ น่าจะใช้คาวินฟิลิปนะครับถ้าฟิตทันนะฮะ ส่วน ปี ตำแหน่งปีกขวานะครับก็จะเป็นคริสเตียนซิโอซัมเมอร์วิลนะฮะ ทางด้านขวานะครับตรงกลางนะฮะก็จะใช้มาเตอุสคลิกนะฮะ แล้วก็ยืนจับคู่กับ โจเกลฮาร์ดนะฮะ ส่วนขวาสุดก็เอ้ยเขาไปซ้ายสุดก็จะเป็นดานิเอลเจมส์นะฮะ ส่วนกองหน้า ตัวเป้านะฮะถ้าหากไม่มีแบมฟอร์ดก็จะเป็นไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับอ่า นี่คือของฝั่งลีดยูไนเต็ดนะครับ เรามาดู สื่อกันหน่อยให้ใครชนะนะครับแทนแทนแทนให้อาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง นะครับ ก็ตามสื่อนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ย ฟอร์มดีขึ้นนะฮะหลังจากที่ชนะแอสตันวิลล่ามานะครับ ก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ย คือไร้พ่ายเป็นเจ็ดเกมแล้วนะฟอร์มค่อยๆกระเตื้องขึ้นเจ็ดเกมที่ไม่แพ้ใครนะฮะ แม้ว่า จะเจอกับลีดเป็นงานยากก็ตามนะครับแต่ว่าฟอร์มดีนะครับส่วนลีดนะฮะ คือ แปดนัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่สองเกมเท่านั้นเองนะฮะของลีดยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็ผ่านเข้ารอบมาด้วยการ ชนะจุดโทษนะฮะจากฟูลแลมนะฮะในศึกคาราบาวคัพดวลจุดโทษเข้ามานะครับมาเจอ อาร์เซนอลนะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ก็ แต่ว่ายังคงรูปแบบก็คือตัวนักเตะ ที่เก่งๆก็มีมาตินโอเดกาดนิโคลัสเปเป้นะครับส่วนหน้าก็เป็นเปีย ปีแอร์เอริกโอบาเมยองนะครับในส่วนของลีดยูไนเต็ดนั้นขาดเยอะนะฮะสื่อก็มองว่าขาดเยอะจริงๆนะไล่ตั้งแต่ นักเตะในตำแหน่งแดนหน้าก็คือแพทริกแบมฟอร์ด ลาฟินยานะครับอ่าที่ขาดเยอะลุคไอลิงนะฮะแล้วก็ลูวินคอร์ดด้วยนะครับ เขาก็เลยมองว่าเป็นอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง เพราะว่าขุมกำลัง full team กว่านะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับ ก็มองว่า ทางฝั่งของ อาร์เซนอลจะชนะไปได้ สามหนึ่ง นะครับแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะจ๊ะ